คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันหน้าเกมลูกรักนะแมวลัคกี้เนโกะนะทุกคน มาอีกแล้วนะ เมื่อวานก็มาวันนี้ก็มา ก็เหมือนเดิมทุกคน วันนี้ก็มาในช่วงเวลา Jackpot Time นะคะ เป็นรอบเย็นเนาะ มี2ค่ายนะคะ มี PG นะ แล้วก็ CQ9 2ค่ายเหมือนเดิม หน้าตาเกมก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกันนะ Wild Merito แมว Dream of Macau แล้วก็นี่เกมใหม่นะ มาได้สักพักแล้วนะเกมนี้เกม หมู ก็เหมือนเดิมนะคะทุกคนสำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมนะคะ ที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะ แล้วก็นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะคะ ก็ยังเอาไว้พูดคุยกับเพื่อนๆภายในกลุ่มด้วยนะ เพื่อนๆไปเล่นเกมอะไรแตกไม่แตกก็จะแคปมาลงให้ดูกันภายในกลุ่มเนาะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลย โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ไป let's go มาค่ะทุกคน ทุน 486 บาท เริ่มกันที่เบส10เลยนะ ก็ทุน 400 นี่จริงๆเราไม่ได้ เติมมานะทุกคน เป็นทุนที่ได้มาจาก กำไรเมื่อวานนี้นะ ยังไง ช่องสุดท้ายแล้ว ยังได้ลุ้นอยู่2ช่อง 2ช่องนี่ก็ยากเหมือนกันนะ โอกาสน้อยมากนะที่เหลืออยู่2ช่องแล้วจะเข้าเนี่ย สวย แต่ว่า ไม่ได้ตัวคูณนะ ช็อตเมื่อกี้ มาได้ช็อตนี้ 16 บาท เอ 2 บาท โอ้โห จ่ายแบบว่า จ่ายแบบนี้ก็ไม่ต้องจ่ายหรอก8 บาทยังไม่ถึงเบ็ดกูเลย10 บาท สวยไม่ได้ตัวคูณอีกแล้ว เอช่องแรกสวย ทำไมช็อตสวยๆนี่คือตัวคูณไม่มาเลยอะ แต่ว่าไอช็อตที่มันได้แบบ บาท2 บาทนี่ตัวคูณมาดีมาดีเลยตัวคูณ โอ้โห โอ้โหเราซื้อฟรีดีกว่านะทุกคน มาเบ็ด5เดี๋ยวจ้าไม่ได้ซื้อกันพอดี ซูชิช่องแรก ซูชิช่องแรก ไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยคูณ12ไปดี2,000ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ยเขาเอาว่ะ เขามาว่ะคูณ12 10สวย ซูชิไปดีเอ เอ เอช่องสองไม่ได้ เข้าปั้นไปดี10ไปดีเจ สวยเอ โอ้โหเอ สวย3,000ไป ขอสัก3,000ไปอีก9 บาทอีก9 บาทอีก90จะถึงไหมเนี่ยอีก2หมุน ไม่รู้มันจะคอมโบให้เปล่าอ่ะสวย สวยเลย ซูชิ อ่ะสุดท้าย เรียบร้อยเราได้มา 3,022 บาท อ่ะ จบพอดีกว่านะทุกคนก็ทุนจริงๆทุนเรานี่คือไม่ได้เสียอะไรเลยนะ เพราะว่ามันเป็นทุนที่ได้กำไรจากเมื่อวานนี้นะ เราเอาออกไปแค่ 3,000 นะ แต่ว่าเราเหลือเศษเอาไว้เนาะ 400 กว่าบาท อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ สำหรับถุยสำหรับอะไร <laughs> สำหรับคลิปนี้นะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะคะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ โอเคไปละทุกคน บ๊ายบาย